ค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนิสรากุลบุตรนะคะ นักศึกษาชั้นปีที่ สาม สาขาวิชาพละศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี คณะครุศาสตร์ค่ะค่ะ กีฬาที่เล่นในช่วงมหาวิทยาลัยตั้งแต่เข้ามานะคะ ก็คือเลือกเล่นกีฬายูโดนะคะ เป็นกีฬาเดี่ยวค่ะ รุ่นอายุน้ำหนักไม่เกิน ห้าสิบสอง แล้วก็ไม่เกิน ห้าสิบเจ็ด ค่ะ แล้วแต่ปี สำหรับแรงบันดาลใจในการเล่นกีฬานะคะ ด้วยความตั้งแต่เริ่มแรกเราไม่ได้ตั้งใจที่จะเล่นเรา โดนรุ่นพี่ชักชวนไป แล้วก็ไปลองลองลองเล่นดูนะคะ แต่บังเอิญว่า ด้วยจังหวะด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างมันทำให้เรา รู้สึกชื่นชอบนานวันเข้า มีได้ซ้อม มีได้พบปะคนในชมรมอะไรอย่างเงี้ย เราก็ มีความตั้งใจแล้วก็โค้ชเขาก็ฝึกให้ตัวต่อตัวแล้วก็มีเราก็ซ้อมทุกวันก็เกิดเป็น ถึงจะเจ็บบ้างอะไรบ้างเราเราก็ยังเล่นอยู่ค่ะ รู้สึกว่า โอเค ค่ะสำหรับเป้าหมายก็ในชีวิตมหาวิทยาลัยในการเล่นกีฬาก็ไม่ได้ หวังอะไรมาก แต่ว่าในส่วนที่หวังจริงๆก็คือหวังอยากก็อยากได้เหรียญรางวัลในรายการใหญ่ๆ เช่นรายการมหา รายการกีฬามหาลัยหรือว่า กีฬาราชภัฏนะคะ ส่วนก็ยังไม่เคยได้เหรียญทองนะคะ เพราะว่าเพิ่งได้แค่เหรียญเงินมาสองปี แล้วก็มาได้เหรียญทองแดง สำหรับความกดดันในการเล่นกีฬามันมันมันก็มีอยู่ในทุกรายทุกรายการอยู่แล้วนะคะเพราะไม่ไม่ว่าจะเป็นในการเล็กหรือรายการใหญ่ยิ่งครั้งแรกๆที่เราเล่นกีฬาเนี่ยเราลงเล่นสนามคือมันเป็นกีฬาเดี่ยว เรากังวลในหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการเข้าท่าถูกต้องไหม โค้ชที่เขาดูอยู่เขาจะแบบยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือมันใหม่มากสำหรับเราแต่ว่าพอหลังๆไปแล้ว เราจะไปกดดันในเรื่องของการทำน้ำหนักมากกว่าการชั่งน้ำหนักเพราะว่ากีฬาที่เราเล่นมันเป็นกีฬาที่อ่ะต้องใช้น้ำหนัก แล้วก็มีการควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ มันก็จะเครียดในเรื่องของการการกินอาหาร การออกกำลังกาย แล้วก็แบบวิธีการเข้าท่าหรือว่าการควบคุมจังหวะอะไรหลาย ๆ อย่าง ก็จะเครียดในเรื่องของเพราะเราเราหิวเพราะว่าเราต้องควบคุมอาหารมันหิวมันเครียด เราต้องรีดน้ำหนัก เราต้องทำอะไรอ่าเราต้องออกกำลังกายยังไง แค่ไหนยังไง มันก็จะกดดันนะคะ ส่วนวิธีลดความกดดันก็คือ เราก็พยายามหาอะไรที่มันส่วนตัวนะคะ ตอนนั้นก่อนก่อนจะชั่งน้ำหนัก อ่าเราเครียดมาก คือไม่มีแรงทำอย่างอื่นแล้ว เราก็เลยดูรายการเทยเที่ยวไทยฆ่าเวลานะคะ ตลอด มันก็ขำดี มันก็เหมือนเป็นการลดลดความเครียดลง หรือว่าก็อยากจะแนะนำถ้าใครมีกดดันหรืออะไรเพื่อฆ่าเวลาก็หาอะไรที่มันบันเทิงดูแล้วกัน ค่ะแบบถ้าถามว่าแบบเคยท้อมากไหมหรือว่าจะเลิกเล่นกีฬาไหมก็มันมันมีอยู่แล้วในช่วงของเหนื่อยมากแบบคือเราต้องวิ่งเช้ากลางวันบ่ายเย็นอะไรแล้วก็รอบดึกในในช่วงที่เราต้องเก็บตัวเป็นนักกีฬานะคะมันก็อยากเลิกเล่นไปด้วยซ้ำ เพราะว่าอ่ามันทั้งเหนื่อยทั้งอะไรอันนั้นมันเป็นอารมณ์ชั่ววูบแต่ว่าสำหรับคนที่อ่าเลิกเล่นไปสักพักแล้วหรือไม่คิดว่าจะกลับมาเล่นอีกก็อยากลองให้เรามา แบบว่ามาลองจับมาลองสัมผัสกับสิ่งที่เราเคยทำดู คิดว่ามันมันคงจะมีอะไรสักอย่างที่มันคลิกที่ที่ทำให้เรา ได้เล่นมันมาก่อนหน้านั้น แล้วก็เพื่อให้กลับมาหวนเล่นอีก เพราะว่าการเล่นกีฬามันนอกจากจะ มีช่วยในหลาย ๆ อย่างแล้วมันก็ยังช่วย อ่า อย่างเช่นอารมณ์อย่างเงี้ย คือเราเล่นกีฬาบางทีมันมัน fresh ขึ้นกว่าการที่เราไม่ได้ออกกำลังกายหรืออะไรด้วย